วันนี้จะมาทำความสะอาดที่สตูพี่ไปกันค่ะจะทำตรงหน้าห้องทีวีค่ะ คนเยอะมากเลย หนูต้องเก็บให้ทันก่อนที่พี่เขาจะถ่ายงาน พี่เขาถ่ายงานหนึ่งทุ่มค่ะ ตอนนี้ต้องรีบเก็บค่ะ เพราะใกล้จะห้าโมงแล้วเดี๋ยวไม่ทันค่ะ
ฟ้าใสทำอะไร
อุ๊ยหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังจะทำความสะอาดให้พี่ไปอยู่ค่ะ
พี่ปายเขาถ่ายคลิปหนึ่งทุ่มพี่ว่าไม่ทันนะ ฟ้าใสว่าทันไหม
ไม่ทันค่ะ เพราะของเยอะมากเลยค่ะ
พี่มีแอปแอปหนึ่งเป็นแอปแม่บ้าน ชื่อแอปบีนีดเดี๋ยวพี่ช่วยเรียกให้มาช่วยฟ้าใสนะ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าใสพี่เข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่แม่บ้าน
สวัสดีค่ะ ให้ทำความสะอาดตรงไหนดีคะ
หน้าทีวีเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อุปกรณ์ทั้งหมดนี้พี่เขาเตรียมมาเองเลยค่ะ เริ่มทำความสะอาดกันค่ะ จากที่หนูเห็นพี่แม่บ้านเขาทำความสะอาดเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่เขามืออาชีพมากๆค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะกวาดถูเช็ดฝุ่นดูดฝุ่น
ค่ะ
เก็บทุกรายละเอียดจริง ๆ ค่ะและยังจัดของให้เป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พี่แม่บ้านยังบอกหนูว่าแม่บ้านทุกคนผ่านการอบรมมาอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สบายใจได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนพี่เขามาช่วยเสร็จไวขึ้นมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนต้องการทำความสะอาดบ้าน มีเวลาจำกัดสามารถเรียกแม่บ้านออนไลน์ที่แอปบีนี้ได้เลยค่ะ ในบ้านสะอาดสะอาดทันเวลาแน่นอน